ครับก็กลับมาพบกันกับ Monster Paradise ตอนที่ 162 กันต่อเลยนะครับ เด็กสาวผมหางม้า หลังจากที่ออกจากตลาดมืด หลินฮวงก็หยิบเอาชิปสีดำที่เขาซื้อมา เมื่อแน่ใจว่าอยู่ในที่ปลอดภัยจากนั้นเขาก็สแกนข้อมูลด้วยแหวนหัวใจจักรพรรดิ และนั่นก็ทำให้เขารู้ว่าวัชพืชหมายถึงอะไร วัชพืชเป็นยาเสพติดขั้นสูงที่ชื่อว่า ZC ผู้คนในโรงงานจะเรียกมันว่าวัชพืชและคนนอกจะไม่ทราบชื่อดังกล่าว ยาเสพติดจะอยู่ในรูปของคริสตัลสีดำและไม่มีกลิ่นอย่างไรก็ตาม ตัวที่มีจำหน่ายในตลาดจะมีกระบวนการและอยู่ในรูปแบบผงแทนคริสตัล ส่วนผสมหลักของยาไม่เป็นที่รับรู้ แต่ทว่ามันจะก่อให้เกิดอาการหลอนประสาทที่รุนแรงซึ่งตอบสนองกับพลังชีวิตของคน ทำให้มันรุนแรงกว่ายาเสพติดปกติ มันถูกเรียกว่ายาเสพติดขั้นสูงเพราะมันถูกบริโภคโดยคนที่มีพลังควบคุมพลังชีวิตของพวกเขาได้อย่างเต็มที่เท่านั้น สำหรับคนปกติ พวกเขาจะตายหากพวกเขาบริโภคยาเสพติดไป1 กรัม แม้กระทั่งเหล่าคนที่ควบคุมพลังชีวิตได้ ก็ยังจำเป็นต้องระมัดระวังเพราะตัวยาอาจทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อสมองและอวัยวะภายใน หากคนที่อยู่ในระดับเหล็กรับยาไปมากกว่า3 ครั้ง ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับร่างกายจะไม่สามารถแก้ไขได้ มีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดอวัยวะล้มเหลวเฉียบพลัน ซึ่งจะนำไปสู่ความตายหรือเกิดการพิการทางสมอง แม้กระทั่งเหล่าคนที่มีระดับพลังสูงก็ยังจะติดยาเสพติดทันทีที่พวกเขาได้รับมันเข้าไป มากกว่าสองครั้ง และไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงยาเสพติดได้ หากไม่มีคนช่วยเหลือ คนเหล่านี้จะตาย หลินฮวงมองภาพของคริสตัลที่สมบูรณ์ มันดูตรงกับที่หัวหน้าผู้คุมได้แสดงก่อนหน้า งั้นหัวหน้าผู้คุมก็กำลังพูดถึงยาเสพติดนี้ เขาตระหนักได้ว่าการประเมินไม่ได้ง่ายดังที่เขาคิด จากนั้นเขาก็อ่านเรื่องวัชพืช นอกจากการแนะนำให้รู้จักกับตัวยา มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากที่เกิดจากการเสพยา ซึ่งรวมถึงการตายของสมาชิกระดับทองบางคน หลินฮวงขมวดคิ้วขณะที่เขาอ่านรายละเอียดของคดีเขาไม่ได้ขมวดคิ้วเพราะภาพอันน่าสยดสยองและวิดีโอเขากลับรู้สึกถึงความไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปเพื่อข้อมูลอย่างไรก็ตามเขาก็พบข้อมูลที่เขาต้องการ เมื่อเขามาถึงคดีสุดท้าย ผู้สร้างวัชพืชคือผู้เชี่ยวชาญด้านยาที่วิทยาลัยนักล่า หลังจากที่ลาออกจากวิทยาลัย เขาสามารถสร้างจักรวรรดิของตนได้ภายใน2 ปี จักรวรรดิของเขาถูกเรียกว่าปราสาทไอเซนและส่วนหนึ่งก็ตั้งอยู่ในเมืองเหยชวน ข้อมูลที่หลินฮวงซื้อมาจากตลาดนัดตลาดมืดมีรายละเอียดเกี่ยวกับปราสาทโดยสมบูรณ์และข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับนักเคมีที่สร้างยา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมข้อมูลนี้จึงแพง มีผู้หลุดพ้น3 คนอยู่ในปราสาทไอเซน มันเทียบได้กับตระกูลราชวงศ์ทั่วไป เพียงแค่สาขานี้ก็มีผู้พิทักษ์ระดับทอง2 คนและระดับเงินกว่า30 คน ท้ายที่สุดหลินฮวงก็ตระหนักถึงคุณค่าของข้อมูลนี้ วัชพืชที่มีอยู่ในตลาดมืดคือแบบผง มันดูเหมือนว่าสถานที่เดียวที่จะได้รับยาเสพติดแบบคริสตัลจะมาจากปราสาทไอเซน นั่นหมายความว่าเพื่อที่จะผ่านการประเมิน ฉันต้องไปขโมยมันมาจากปราสาทไอเซนเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อมองดูจำนวนของผู้พิทักษ์ที่มี มันไม่ง่ายเลย เมื่อมองถึงความหายากของการประเมิน หลินฮวงสามารถคิดได้ถึงจำนวนของผู้ที่จะสามารถผ่านการประเมินได้เลย ตามที่คาด เรากำลังถูกทดสอบเรื่องความสามารถในการหาแหล่งข้อมูล แต่การได้รับยาเสพติดก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขแปลกๆ เพราะงานนี้มันซับซ้อนเกินไป หลินฮวงขมวดคิ้ว นี่ค่อนข้างเป็นไปไม่ได้ที่จะทำสำเร็จโดยลำพัง เว้นแต่จะร่วมมือกันเป็นกลุ่ม การประเมินนี้ถูกจัดขึ้นเพื่อทดสอบความสามารถในการทำงานร่วมกัน หลินฮวงคิดถึงความเป็นไปได้ หลังจากที่ใช้เวลาคิดและสรุปความตั้งใจของผู้คุม หลินฮวงก็ส่ายหัวและสะบัดไล่ความคิดไป เขาอัญเชิญอินทรีอเล็กซานเดรียออกมาและมุ่งหน้าไปที่ปราสาทไอเซน มีหลายคนที่มีสัตว์บินในเมืองเกรดบี แม้ว่าอินทรีเหล็กอเล็กซานเดรียจะหายาก มันก็ไม่ได้เป็นจุดสนใจอะไรมากนัก ภายใน2 นาทีหลินฮวงก็มาถึงปราสาทไอเซน เขาร่อนลงบนกิ่งไม้ขนาดใหญ่บริเวณและเรียกอินทรีกลับ จากนั้นเขาก็กระโดดไปในอากาศ และร่างเขาก็พุ่งลงไปที่พื้นราวกับลูกศร ขณะที่เข้าใกล้พื้นมากขึ้น เขาก็เบี่ยงตัวลงบนกิ่งไม้ใกล้ๆเพื่อลดแรงโน้มถ่วง เขาจับกิ่งไว้และเริ่มเหวี่ยงตัวไปกิ่งอื่น 10 นาทีต่อมาเขาก็หยุดเหวี่ยงตัวและกระโดดลงไปหยุดที่กิ่งไม้ที่เขาตระหนักว่ามันคือปลายทางตรงหน้าเขาคือปราสาททรงโบราณและมันดูเหมือนจะมีอยู่มานานแล้วประตูเหล็กสีแดงขนาดใหญ่มีใจกลางกำแพงปราสาท ด้วยหอสังเกตการณ์สองป้อมแต่ละด้านหลินฮวงสามารถเห็นได้ถึงยามที่เดินรอบๆหอสังเกตการณ์ เมื่อสังเกตอย่างใกล้ชิดเขาก็เห็นแมลงเตือนภัยบนแต่ละหอคอย แมลงเตือนภัยเป็นเมืองที่มีสัมผัสไวอย่างมากต่อสภาพแวดล้อมรอบตัวมัน มันมีวิสัยทัศน์ที่น่าทึ่งและทันทีที่มันสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่คุ้นเคยเข้ามาในพื้นที่ของมัน มันกำลังปกป้อง แมลงก็จะปลดปล่อยเสียงดังกระหึ่มราวกับไซเรน หลังจากที่ผ่านการฝึกฝน แมลงเช่นนี้จะสามารถใช้เป็นสัญญาณเตือนภัยได้ หากหลินฮวงไม่ได้ใช้เนตรไร้ขอบเขตก่อนที่จะลอยเข้าไป เขาอาจจะถูกค้นพบโดยแมลงเตือนภัย กำแพงหินล้อมรอบปราสาทสูงกว่า 30 เมตร มันไม่ง่ายเลยที่กระโจนข้ามไป แม้ว่าจะเป็นนักล่าระดับทองก็ตาม หลินฮวงย่อตัวลงบนกิ่งไม้และซ่อนตัวหลังใบไม้หนา เขาเฝ้ามองปราสาทผ่านช่องว่าง มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะเข้าไปในปราสาทโดยการแปลงร่างเป็นวิญญาณ แต่ทว่ามันจะอันตรายยิ่งกว่าในตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะลงมือในตอนกลางคืน เพียงเมื่อหลินฮวงกำลังวางแผนที่จะพักผ่อน เขาก็สัมผัสได้ถึงใครบางคนที่จ้องมองเขา เขาเริ่มหันไปโดยเร็วและตะโกนใครกัน ทันใดนั้นเด็กสาวคนหนึ่งก็ทิ้งตัวลงจากต้นไม้ไม่ไกลจากเขา เธอดูอายุราว 15-16 ปี ผมของเธอสีทองสว่างสดใส ซึ่งเธอมัดไว้เป็นทรงหางม้า เธอสวมเสื้อยืดสีชมพูและกางเกงยีน เธอยิ้มและถอนหายใจ จากนั้นเธอก็ยกแขนขึ้นและกล่าวสุดท้ายนายก็พบฉัน เธอดูคล้ายกับหนึ่งในผู้เข้าร่วมการประเมิน แม้ว่าเธอจะดูไม่เป็นอันตราย หลินฮวงก็ไม่ลดการ์ดลง เนื่องจากเธออยู่ตรงหน้าเขา มันหมายความว่าเธอคือคนที่ไปยังตลาดมืดก่อนหน้าเธอชั่วโมงหนึ่ง เธอสามารถเป็นหนึ่งในสมาชิกของโลกมืดได้ เธอเป็นใคร หลินฮวงถามเพื่อยืนยันสิ่งที่เขารู้ ฉันก็เหมือนนายแน่นอน เพียงแค่หนึ่งในผู้เข้าร่วมการประเมินนี้ นายคิดว่าฉันเป็นใครล่ะ เด็กสาวผมหางม้ากล่าวขณะที่ก้าวไปบนกิ่งไม้เพื่อเข้าใกล้หลินฮวง เธอหยุดเมื่อระยะห่างระหว่างพวกเขามีเพียงกิ่งไม้เดียว เธอพบกับสถานที่นี้ได้ยังไง หลินฮวงถาม แน่นอน ฉันต้องมาจากตลาดมืด ไม่ใช่ว่านายก็มาจากที่นี่ด้วยเหตุผลเดียวกัน จะมีใครที่รู้ถึงความหมายของวัชพืช เด็กสาวผมหางม้ากรอกตาและพูดต่อ เนื่องจากนายได้ข้อมูลจากตลาดมืด งั้นนายก็ควรรู้ว่ามีผู้พิทักษ์ระดับทอง2คน และระดับเงินกว่า30คนในปราสาทนี้ มันจะไม่ได้ผลหากเราลงมือเพียงลำพัง นายอยากจะทำงานร่วมกันไหม นายมาถึงหลังฉัน40 นาที แม้ว่านายจะโง่กว่าฉัน แต่นายก็ไม่ได้โง่นัก เมื่อเทียบกับไอ้พวกโง่ที่พยายามถอนวัชพืช ฉันจะฉลาดกว่าหากนายเลือกที่จะร่วมกลุ่มกับฉัน เด็กสาวผมหางม้ากล่าวขณะที่มองหลินฮวง เขาไม่ได้พูดอะไรเพื่อตอบกลับคำแนะนำของเธอ ทำให้เธอรำคาญและหงุดหงิด เธอจึงพูดซ้ำอีกครั้ง เฮ้ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันชวนใครร่วมกลุ่มกับฉันเลยนะ ที่นิ่งเงียบนั่นหมายความว่ายังไง เราทำงานร่วมกันยังไง หลินฮวงไม่ได้สนใจที่จะร่วมมือกับเธอเพราะเขามีความสามารถในการลอบเข้าไปอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม หากเด็กสาวคนนี้รบกวนเขา มันอาจจะทำให้แผนของเขาล่าช้าออกไป ง่ายมาก ฉันจะลอบเข้าไปและเอาของออกมาขณะที่นายคอยดึงดูดความสนใจ ทันทีที่ฉันออกมาพร้อมกับของเราจะพบกันอีกครั้ง นายจะได้รับ 30% ขณะที่ฉันจะได้รับ 70% หญิงสาวพูดความคิดของเธอ เขาคิด 70% ของ 5,000 ชิ้นก็จะเป็น 3,500 ชิ้น ฉันจะเก็บหนึ่งอันไว้ของฉันและขายส่วนที่เหลือ ก้อนละ 100 คริสตัลชีวิต ฉันจะได้คริสตัลชีวิต 350,000 ก้อนจากมัน ตลกละ หลินฮวงกล่าวและหันหน้าหนี เฮ้ งั้นนายก็มีความคิดอะไรล่ะ เธอตะโกนใส่เขา สลับกัน ฉันจะเข้าไปขณะที่เธอคอยดึงดูดความสนใจ เธอจะได้รับ 30% และฉันจะได้รับ 70% หลินฮวงหันกลับมาและสวนกลับข้อเสนอเธอ ฉันเป็นผู้หญิงนะ และนายจะใช้ฉันเป็นตัวล่อ และฉันจะได้รับเพียง 30% หากนายอยู่ในตำแหน่งฉัน นายจะต้องการเช่นนั้นจริงๆ เด็กสาวผมม้ากล่าวอย่างโกรธเคือง แน่นอน ฉันจะไม่ว่าอะไรหากฉันอยู่ในตำแหน่งเธอ หลินฮวงยิ้มกว้าง ไอ้คนอันธพาล เธอกระทืบเท้า ใบไม้ร่วงหล่นขณะที่ต้นไม้สั่นไหวอย่างรุนแรง หลินฮวงตรวจสอบเพื่อดูที่กำบังของพวกเขา เขาปลิวหายไปหรือไม่ ผู้เฝ้าระวังบนหอคอยดูเหมือนจะไม่สนใจอะไรนัก เธอและฉันแยกกันลงมือเถอะ บาย หลินฮวงกล่าวและกระโดดสูงขึ้นห่างจากเด็กสาว เฮ้ย แล้วนายจะต้องชดใช้ เด็กสาวตะโกนใส่หลังเขา หลังจากที่กำจัดเด็กสาวออกไป หลินฮวงก็นั่งบนกิ่งไม้ขณะที่รอคอยให้ความมืดเข้าปกคลุม แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือหลังจากที่เขาจากไป เด็กสาวหางม้าก็อัญเชิญหมาป่าขาวจากเหรียญ ผนึกมอนสเตอร์และมุ่งหน้ากลับไปยังสมาคมนักล่า ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Monster Paradise ตอนที่ 162 นะครับ ก็ ผู้แปล เขามีเขียนไว้ข้างล่างนะครับ 100 คริสตัลชีวิตเท่ากับ 10,000 ล้าน เครดิตนะครับ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ